ง อันนี้ห้องอะไรวะ ตรงกลางเนี่ย ฮะ เปิดประตูได้ เอ้ย แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดได้นะครับ เขาไม่ให้ออก โอเค เดี๋ยวคลายเบรกนะครับ คลายเบรกตัวนี้นะครับผม อ่า step หนึ่ง โอเคครับ ออกครับผม โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย ตามจริงต้องกดอะไรอีกเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมลัดขั้นตอนให้ดู เป็นต้นทางเดียวกันนะครับ สังเกตได้ว่าเป็นต้นทางเดียวกัน โอ้ step step สอง step สาม ไปค่อยๆไปนะครับ เปิดไฟก่อน ไหนวะ นี่หรอ นี่ไง อ๋อมีเกียร์ S ด้วยนี่หว่า นี่ดูลมตรงนี้นะครับ ว่าลมมันเข้าหรือเปล่า อันนี้ห้ามล้อขบวนนะสีแดง ห้ามห้ามล้อรถจักรสีสีดำนะครับ สุดท้าย